ตบสะผัดบินไปเฉยนะไปแล้วมันมีสองโตทุกคนกขาเรุ่นนี้นะทุกคนโอ้ไหลไก่แท้แถวนี้เป็นน้าคอยมาเบิ่งต้นที่มันอืดๆนั่นเห็นห้อยนะห้อยแล่นใไม่ไหมอยู่ทุกคนมันขึ้นต้นไม้นี่นะเห็นแล้วนะทุกคนอยู่อุ่มนะั่นนะได้ขึ้นนะบักสูง ได้ออขึ้นได้คืนกะเพราะว่ามาผู้ด,ดีวว่ามีจะขึ้นปกักเห็นห้อยมันง่ายหรืห้อยแล่นนะน่ะเห็นตาหางมันแล่นก็ได้นกเปากระมานทุกคนนะ กาบทักทายสบายดีและการสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กาลังติดตามและการฮับส้มเป็นกําลังใจให้กบซองบะเพชดวันนี้กาอยู่ฝ้าเป็นมื้อที่สองคือเก้าละต่อจากอีพีที่แล้วนะนี่กาสิเป็นตันแรกพี่น้องเลยคอยกาสิได้อ้อหาของอยู่ของกินคือเก้าละหลังจากที่พักผ่อนไปเพิงเติมนะนี่กาสามง3์สามงแรงผู้ดีเลยฮากาสิได้อ้อหาอยู่หากินได้เพื่อกอาทุกคนเลยบางที่เห็นดอกจะโกบกอาวดอกจะโกบเห็นนกเอานกเห็นมาเสิรมันได้นะ ได้พี่เหลือเอาอันนั้นคือเว้าแหละอ,อันเลิศที่กินได้นะ <Yeah. S 1> อ๋อมือนี้กัมาดอนก็น่าจะมีพลาดน่าจะไปน้ำคือเก้าตามเบิ้งสภาพนะแต่มันน่าจะอันแดดนะตอนแรงๆนี่นะเห <Yeah. S 1> ็นแดดน้อยนึงตอนแรงๆเงียเห็นบางเสือบางเธอนีแล่นลงก็มีเได้ทุกคนเ <Yeah. S 1> อ้ยพราว่าบงนี่ลายขนาดนั้นยางามทางนี่บงเต็มโหคูลงคูลงเห็นผู้เลยยานบงนี่อันตรายนะ ก่อนสิเอาหาของอยู่ของ,ก,ของกินกะต้องขอข้อมอูลขอเจอรายสำหรับการติดตามและก็รับชมมาโดยตลอดเดี๋ยวหากินกาแฟจังหน่อยกับสิเดอลอุอยเลยนะเดี๋ยวทาไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนอวบซ้อนเพิ่นนุงเคืองงามก็ระมือนะ <c oughs> โอ้หนุงสีฟ้าเอาไปหาล่าเนาะเยี่ยวสีเขียวเฮาเด็กปาดไปตรงปากสีเขียวคอยมันนี่นี่นุงเคืองแบบนี้ที่เห็นหนุงเนี่ยอันนี้คือ เซ่อแถมโทรศัพท์พี่น้องอ้แถมโทรศัพท์แม่จะดีเพื่อนนุน้งแต่ละโตที่มีโลโก้ที่มีซื้อมีพ่เลยนี่กระสุนลายกระเซ่อแบบเซ่อเขาแถมหั่นแถมนี่พี่น้องเอ้สโซนลายมีค่อยซื้อเนาะแนวคือเซ่อตัวนี้กันหยิบลายไปเจอนี่กระตอนซื้อเคิงไปซื้อเคิงมาแปลงรถทรงที่แปลงรถนั่นได้สองสามปีละสซลายเซ่อเขาแถมมานี่ลายโตนุ้งคือเก่าเรื่อยๆไง มีพี่เลรกกระนุงนะงเคของก็มีค้อยเลเื้อเของค้อยนะมีเคของแบบเลื้อกระนุงมีแมสซัดอันเชอร์แบบที่เย็บเห็นนี่ก็มีแมนการสนับสนุนได้คือเทอร์มานุง่งอ่าผู้ดีโปรโมทเธอเขาเขาก็นุน่งมีสนใจนะอากาศมนีกะนี่ละทุกคนนะมีแดดได้ดมีเสียงแดดได้มาดอนกะไปน้ำคือเก้ามาข่าวเพิ่นกะ สิได้เลาะขึ้นเหนือพี่เพราะว่าบาสอเพันเลาะลงเตอร์หยางคืนนี้ก็คัดแข้งหลายเติบเลยทุกคนนะขึ้นหอมหอมสั้นแห้งขนาดนะเข็ดฝน,นตกแห้งๆอรอรอนี่ยัดเป็นห้องเป็นขุมบืนขึ้นหย้างก็มีจักรดกันเล เพราะว่าเขาลงนอนอยู่กลางแคมโฮยพูดนะ่ยเฮามานี่แวะทำมะนาวทุกคนนะมาหามะนาวนะพอได้เ้อฮันเซอร์นีนะนี่ก็เป็นอยู่ด้มะนาวกันดล มะนาวก็ถือว่าดกอยู่ทุกคนนะอยู่นี่มีทํำนะท้ำแบบเฮานอนได้เลยแหละฝนตกก็บมคอยเป๊ะนะน่าจะมีคนเคยมานอนอยู่มีเต่ไฟหลายอยู่มะนาวกันดนะแต่ค่อยเอาสองสมนะนึ่งเอาพอได้เซอรอฮันชนีแล้วก็ยาทุกคนนะ ทางเ,เขาเเก็เขียนา่าเสอร์ผู้เลยมีหุจักนี่กะงงมันเท่าอยู่แล้วทุกคนเขียนซําเบาเฮ้ยแต่ซื้อกะยานเฮ้าไม่ได้เข้ามาเอามานาวเลยเขียนผู้ที่หุจักกะไม่เคยเข้ามาแต่หึกแล้วกันยังเฮ้านยะ่นะเพราะว่าทางมันเป็นนวนี้มันจะอึบมาแล้วมีแต่พงคือทุกคนนะ ฝนตกยาไม่ไหม้เนี่ยุ่งนี่ยปะซ่อมหนกองทัพมาเลยทุกคนนะยุ่งขนาดนะขนาดเขาจุดยาอุ่นยุ่งนี่กะไม่ได้ผลเลยคุมกลิ่นเชลเชลโอ้ย เปาสองตัวอยู่นี่ทุกคนนะมันอยู่กรงห่งสูงๆงี่นะตกและตัวหนึ่งน่าจะได้แหละหมาดอนแลนสกอร์เลยหนอนได้แล้วนะมัก์ท็อเก็บเพื่อนนะบาชิมิถึ่แล้วทุกคนนะสูงแห้งนะเจ็ดสิบเมตรน่าจะได้ต้นมะไฮตัวนี้นะมันยืนอยู่แต่ชื่อหดล่นมาเลย ได้แล้วนะทุกคน,นตบสะพัดบินไปเฉยนะมาแล้วมันมีสองตทุกคนตกไปตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งบินไปมาแล้วตกะกำลังปุ๊กมันมีโตกไหวไปเลยนะมาตัวแรกแห่งมาทุกคนยุ่งกับขนาดเลดจูดยาอุ่นยุ่งไปนาทุกคนนะ เสร็จขนาดมือนะนจุดยาอ,ยอยุ่นยุงกับบิค่คอยได้ผลเปลรอยุงกู้ทุกคนโคตรหลายเลยอย่าแดดเลยทุกคนเลคืมฝนอีลยจะมาตกอีกก็บิจักเลย ก็ตรงโคกทุกคนใส่ไปถือมีคักเปเลยตตาเบิงทุกคนมันปิีหลังมาเสิอนะถือเลยแต่มันเจิดไปทางนั้นนะน่าจะตกกระตกไก่อลีทุกคนนะจนไม่ได้ยินเสียงมันมาดอนถ้าเยอะเก็บก็เห็นเก็บอบบนี้มิจักทางไปเก็บเลยเพื่นเอาเพิ่งดูยุ่งหลายขนนะนะั้ตัวที่สองพลาดทุกคนเนละ มาเลืองแดดอีกเลยเอาไปดอน ดอนนี่ใวขนาดเหลืองเก็บนี่ตกอีกลวทุกคนเลยหมุนไปหลายเติบมาดอนเฮ็ดนะนกทุกคนนกจัดดง กินมะกระบกทุกคนตกแล้วนะตกแถวนั้นละนี่ตกกลางทางเลยกระห o t มีใหญ่ไปเลยทุกคนนกระห o t รุ่นนี้นะทุกคนมีเยอะไปเลยตัวนี้นะ มามันเยอะดำดำนะได้ไปสาบมาี้นะมาดอนเพื่อหาเก็บปิทันก็เริ่มเคยจะคำแล้วได้ก็ได้ไปสาบนะสามโตเดี๋ยวมาลุ้นอีวาสิได้อีหรือบอแต่นี้หาคำก็ได้ มาเจอพอแล้วทุกคนว้าแลนบ่โอ้เป็นนาผาแถวนี้ลงน้เร็วเด้โอ้ไหลไก่แท้แถวนี้เป็นหน้าแบบนี้ทุกคนหน้าผา cái nhạ thôi con ơi nó phả thì mất theo này Ê, lèn nhảy ở đây đó Chắc dù xí lờ mạc à Chút Thằng lửa là

กึนล้วบันี้อังโกูไลพี่เลยเข้าเทาหาวาบะแล้วผัดมีดฮ่นโลโลเลยเล่ล,ล,ละมาหวานล้วทุกคนเลยแต่คอยมาเบิ่งต้นที่มันอืดอืดน,นั่นเห็นห้อยนะห้อยเล่นไม่ไหมยู่ทุกคนมันขึ้นต้นไม้นี่นะแต่มีอุ้มอยู่เทิงผู แเ,เห็นแล้วนะทุกคนอยู่อุ้มนะั่นนะไดี๋ขึ้นนะบักสูงๆเนะี่ยอ่อขึ้นได้ขึ้นกันเพราะว่ามาผู้ดีว,ว่ามีจะขึ้นบัดเห็นห้อยมันง่ายอ่ะหรือห้อยแล่นนะน่ะเห็ดตะหางมันแล่นก็ไดนะ้เห็ดต่หางโป้งมันทุกคนเลยง่ายเติบนะมาดอดรัดอยู่หลุมผู้คือพอขึ้นมาเทิงพี่แล้วกัย,ยังมีเห็นคักได้เห็นแต่หางมันเดี๋ยวทียิงแถวหางมันแล้วก็เฮิรมมาดอดไหลเอานะยิงเขามันตูดน,นะ แต่ยุลุมนี่มีทำหลายได้ต้นจักมาแล้วท่านมีท่านนะท่านลุ้นมากอีกเท่าน,นึงทุกคนเดี๋ยวสิไส้ก็มันมีตนซช้ำทุกคนนะใส่เสื้อห่างมันกับมันขึ้นเถิงไปเต็กนะเดี๋ยวสิขึ้นต้นไม้ก่อนต้นนี้มันมีเห็นคักไปเลยนะโอ้ต้นไม้กับโคตรสูงเลยทุกคนนะมันยุกกนะแลนนะยุุ่มนะเดี๋ยวสิพีไปต้นนั้นก็ ไปต้นนั้นแล้วก็ขึ้นต้นน้ำผู้ต้นนั้นมันคือได้นะทุกคนนะได้ลงขึ้นใหม่ได้ขึ้นอีต้นหนึ่งต้นนี้ขึ้นไปแล้วมันเบนไปอีข้างหนึ่งมันไม่เห็นนะคือเห็นจะซ่องแต่ลุมพิกกันะสภาพคือต้นไม้มันตืบมแห้งนะก็ได้ขึ้นอีต้นหนึ่งทุกคนมาดิพู้ลำบากขนาดมาดอนก็ไปทั้งอื่นผู แล่นก็อยู่แถวนั้นละเห็นมันตีนควักควักควักนี่ง่าขนาดตัวนี้ทุกคนหนะมาอยู่ตัวผู้แล่นไปอยู่ตัวนี้หัวนแล้วมาดอนก็ได้โอ้โหทุกคนน่โตดน,นะเมื่อกี้นะมาก็ุกใจครบดิท่านซ้ำขึ้นต้นไม้ใหม่แล้วแต่เบิ่งโอ้ขึ้นไม้มีโกดแล้วบบนี้เฮนเดอรเลอร์ระวังนี้ โอ้ทุกคนขึ้นนี่ปะเนี่ยโอ้ยแหลนตดวนลงมากกับไปครบโอ้ไม้มีโกนใช่ปะนี่ไม่เปื่อยแหลนตัวปักใหญ่นะต่วนตึมลงไปมาได้แต่ไรห้ามเดี๋ยวีมันไปครบเข้มันครบนี่ยู่แล้วแหลน ึ้นต้นไม้ต้นนี้ต่อบัะนี้ไม่เปื่อยนะมีโกนบัะนี้นะนถึงพุกมีเจาเฮ็ดในเล็บปน่นี้มีดก็ไม่มีพาก็ไม่มีขำละมือห้องเอาทิมงานเท่านั้นแหละเพราะว่าแลดนิ่งแห้งทุกคนนะหรือมืดเลยทุกคนนะอจากลายเห็ดเลยด่อนเห็ดแล้วแหลนต้นลงมาครับมีครบซ้ำนะเป็นครบเสอเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ เดี่ยวตัวบักไก่นะยัง้ยจะเห็นอะไรทุกคนนะอย่าเห็ดแถวกะคำละเห็ดแถวกะใส่ฮักเอาไม้แถวนี้ละร้อยพ้นรถทุกคนไนอะ้แบบนี้เสียขึ้นต้นไม้สองต้นสามต้นก็ยังมีได้อยู่แล้วก็ไนดะ้มาขึ้นอยู่นี่นะเดี๋ยวเมื่อปรึกษาทีมงานก่อนว่าสิมาเจาะเอาบอลลี่เห็ดแบบนี้นะ ไม่ได้ย่ายิบเลยถ้าไม่เนหะ็นว่าเธอถือพามาผู้เดียวกะยังไม่กล้าเจาะอยู่ทุกคนนะเพราะว่ามันมืดแบบนี้นี่อันตรายนะจะลุ่มสลิมนะเนี่ยจะได้กลับเอาไปก่อนทางก็จะจยุ่ทั้งเลยแล้ม,มาดอดนี้ได้แต่เห่าทุกคนเนยะมัดคืนไปผัดหาแร่นมีเห็ดแร่นตูดลงมาบึ้มลงมาผัดได้แต่ไลเห่าเดียวชื่อมีครบน่าเสียดายไป ฟาวิาเมื่อนะทุกคนนะเขียน่าเซอ,อร์เมื่อก็มีเห็นทีมงานกะน,น่าจะหาผ้าหาเสื้อมาเอ็ดแหวไว้นะเพราะว่าเสื้อก็มีมีเสื้อไปไถือมาผ้ามีดก็บไปถือมาเลยทีมงานก็มีเห็นซ้ัทุกคนนะก็ะได้หาเสื้อไปเห็ดแหวไว้แล้วเขียน่าเซอร์มีทีมงานอยู่นี่ใครวบ่พได้ถามเพื่อนเวาไปจออบบเจาะเอาบริเวณเลื่อน หวกะเฮ็ดแ,แล้วนะทุกคนกะสิประมาณนี้แ,ลแหละแหวกะได้ขับมืดพอดีนะเดี๋ยววันนี้กะสิได้ยางลัดมือบอดเลยทุกคนนะเดี๋ยวเอาไปลุ้นว่าทาังทีมงานสีมานหรือมีมานส่วนคอยกะื้นนี้กะถือว่ามานอยู่แต่ที่พลาดก็คือแดงใหญ่ไม่ได้ทุกคนก็เลยมาเอ็นแหวซ้ำคำนะระวังทางมือทุกคนโอ้เยอะเฮ็ดอีเฮ็ดตาบนะดอกใหญ่ขนาด มีเอวมีได้นะเก็บอิลาดอนโอ้มาวันนี้กะน,นะทุกคนเห็นบ้างนะใส่ปไ,ไปเรียบร้อยค่ะได้เฮามาฮอทบอดแล้วทุกคนนะเฮามาฮอทบอดแล้วทางทีมงานก็นคนหนึ่งข้าวสุกก็ได้ทางบาวสอนเพิน่นก็นได้มื้อนี้มานนาะมื้อนี้เนาะเออมื่อวานนี่เพา,า,า่คนใดก็เหาะตัวหนึง่ง ลักกะกระแตแตัวนึ่งกระแตตัวนึง,นงถือว่าโอเคอยู่ได้ส่วนคอยได้ไปซีเหมือนนี่นะนกเปาตัวนึงแล้วกะบ้างตัวนึงแล้วกะกระเหาะตัวหนึง่งลกักกะมีนกอีกตัวนึงนกจัดดงนะมาดอนก้ไล่แล่นเหมือนนี้โอ้ยดอนเอ้แล่นโตนลงผัดไม่กล้าครบแต่มันแดดอลุ้นแน่นมันบดพอดีว่าคอกะมาทำอิดว่ายมาโซนปราศเพื่นไปเจาะ แต่กะมีเห็นเพิ่นเพิ่นยังมีมาก็เลยถือเสื่อไปเอ็นแหวไว้เอ็นแหวหลังนึงนะเดี๋ยวถ้าลุ้นมืออื่นพลัดทุกคนเลย่าสิถือหรือม่ถือแล้วก็ได้เฮดตาบอีได้ทุกคนเลยมือสาวได้สองเฮดตาบนะผมเฮดตาบใหญ่โอ้ยหลมซ้ำมือสาวได้สองมือแรงอีได้อีสองดอกมาเติมเดียวมเนมนูเฮาสงสัยแกงเฮดตาบเนาะ แกงเ็ดตาบเส้นกเนาะเปาเมนูก็คือแกงเ็ดตาบเส้นกเปาทุกคนแต่ก่อนจะเฮ็ดยู่เฮ็ดกินสุดเก่าต้มน้ำก่อนต้มน้ำไว้กินทุกคนเลยหลังจากที่ปงหดเข้าไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้ก็สิได้ผ้าเดียวเฮ็ดของยูของกินก่อนทุกคนนะได้แกงเ็ดตาบเส้นกเปาได้กเปาใครได้แต่มลราคนไงมืดละ่นมืดลวทันโลกซ้ำก <c oughs> ัน มืัอนี้กะนี่ละทุกคนเลยเมนูกะไรนก,ลกโลคนแล้วละ่ะโซนกระหอกกับกะระแตต้มน้ำอยู่ต้มน้ำว่าเยอะเอาเอาน้ำลูกเอาพี่น้องเอ้มันเสือนุ่มเป้ามันทุกคนเลยมันสัดคำว่มามันะหรือชัดโลดเนาะให้ก็เยิบฟดอีกใ <laughs> หก้ก็เยิบไปตองห้าอ,อีกชัดโลดจบเนื้อไปได้ยิ่งเงี้ยเนื้อเลยแลนด์นีนนนมัส มาให้ยูให้กินก็ทุกคนนะ,ะนี่ละแนวกินเทาก็ได้นกเป่ากับนกจัดดงแก่งเสือเห็ด ปุ่งกันแล้วทุกคนนะ่ะมีแต่สิได้เอาไปค้างนะมีกระมีโมคริดไม่ได้ต่ำได้เพื่อมีเพชรกะพุดีสดเทาเลยเทางสกรอบมันทุกคนนะ่ะโทษมแกงกะทางสกรอบมันพวกทางนั้นกะทางทีมงานเพิ่งกะโคกะเหาะอยู่ตัวสุดท้าย แกงกะน่าจะซุกแล้วทุกคนนะเสร็จปรงไปหาก,กินข้าวกรับนี่มาดอนก็นได้ส่วนกระหอกกได้ทางทีมงานฮาออกมาปิ้งคางปิ้งสำลาไว้นะน้ำหลด้วยนี่จะนำนี่จะนำ น้ำโนออกมาเลยน้ำโพนั่นกระหอออกมาแล้วมีเพลกเนาะเก่งเห็ดตาบเือเครื่องในกระหอพร้อมทุกคนเนอะ้ยเครื่องในกระไตแล้วกเ็เือนกเปาโฮมนะโค้งทีโน่นะาพักเลย mặt vốn mà kính khảo lèng năm điều này Hạn cả chú nhỏ lưng mình ý tưởng này mày thương này có hộp không chút ừ. hai chút hai chút hai <laughs> à. chút hai <laughs> chút hai chút hai ะละโอ้มือน,นี้ได้ตั้งเนาะมือน,นี้ได้ตั้งได้อั้งตั้งคักเลยบอเพชรเป็นคือมาตาบ้านได้คอยให้ <c oughs> น,นก่อยหิวตัวโลปะแล้วพี่ฮักเลยพี่น้อ,ย,ย,นอยแซ่บยังพับแซ่บนะอืม คือเมื่อคืนนี่กะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกะคอยกะได้หาอัำน้ำอำมนแล้วกะพักผ่อนนะเดี๋ยวตื่นมาตอนเช้านี่กะสิได้อ่อหาของอยู่ของกินอีกทีหนึงแต่สำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอปิดไปเพลงสักนี้ก่อนกะขอขอบมุณขอบเกย์หลายๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่ติดตามแล้วกะฮับส้มเป็นกำลังใจตลอดมาสิได้ของอยู่ของกินหรือว่ามีได้เมื่อตอนทางครอบครัวกถทาลุ้นติดตามในคลิปหน้าอีพีหน้าพุระสำหรับคลิปนี้กาจะได้ขอปิดไปเพลงสักนีดก่อนบายทุกคน